สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่องของจ่าอีกแล้วมื้อนี้ของจ่าสิมาเฮ็ดสูตรผิวขาวกระจ่างใสนั่นเอง ไปเราไปเบิ่งกันเลยว่ามันมีอีหยังแหน่ นี่ก็สินี่สบู่อันนี้แล้วก็น้ำเกลือ ไปเรามาเฮ็ดกันเลย แต่ขาวมันก็สิบ่ได้ขาวไวนะพี่น้องเพราะว่าก็จักสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์นี่มันก็จะได้เห็นผลแบบ มันก็สิบ่ได้เห็นแบบทันทันใจเราเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนข้อยสิเป็นคนผิวเข้มๆแหน่จักหน่อย ผิวบ่ได้แบบจั่งซี้ แต่พอข้อยมาใช้อันนี้แล้วก็จางใสขึ้นมาเลยก็คือเป็นผิวขาวขึ้นมาเลย ปกติข้อยจะเป็นคนผิวเข้มๆแกะยาก ข้อยก็สิซื้อมาแบบเป็นจั่งซี้ เพราะว่าบ่ได้ซื้อมาเป็นก้อนใหญ่นะ เอาแบบนี้ง่ายๆอันดับแรกเราก็สิมาหั่นสบู่ก่อน เพราะว่าข้อยบ่มีเขียงข้อยก็เลยเอากระดาษมารอง แกะสบู่ก่อน แล้วแต่ผู้อั่นอยากใช้แบบเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ แต่ว่าข้อยอันนี้มันสบาย แบบสะดวกกว่ามันเป็นแบบน้อยๆในนี่เราหั่นมันก็สบายอะเอามาหั่นกันเลยบัดนี้ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆแล้วมันก็สิละลายไวหั่นเป็นชิ้นส่ำนี้โอเค พอหั่นเสร็จแล้วแล้วเราก็สิมาใส่ขวด แต่ว่าข้อยแล้วแต่ผู้อยากใส่ขวดอิหยังนะ แต่ว่าข้อยบ่มีขวดที่หัวปั๊มอันนั้นข้อยใส่ขวดอันนี้เอา ขวดน้ำเกลือ น้ำเกลือที่มันนั่นสิเบิดแล้วข้อยก็เลยใส่เลย ถ้ามีไผไผมีขวดปั๊มก็ใส่ขวดปั๊มก็ได้ เพราะว่าเฮ็ดเป็นสบู่เหลวเลยก็ได้ เป็นครีมอาบน้ำเลย มาเรามาใส่กันเลยไปเลย โอเค วันนี้เราก็สิมาใส่น้ำเกลือ น้ำเกลือเพิ่มลงอีก น้ำเกลือก็ให้มันท่วมอันนี้ ท่วมมันสบู่ โอเค ก็ส่ำนี้แหละ สูตรนี้น่ะ รอให้มันละลายบัดนี้ เฮ็ดเป็นสบู่เหลวอาบน้ำได้เลย โอเค บัดนี้เราก็สิมาลอง แขนข้างหนึ่ง มาลองสบู่ นี่ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาลองกันเลยบัดนี้ เพราะว่าข้อยอันบ่ได้มีอันนั้นหน้าบ้านข้อยก็เลยใส่กะมังไปเลย คอยถูๆเอา บ่ต้องขัดแรง ถูๆเบาๆ มันนิ่มๆอ่ะ เพราะว่ามันง่าย เราเฮ็ดแบบเป็นสบู่เหลวก็ได้เลยอะ เป็นสบู่เหลวได้เลย อาบน้ำแบบสบายเลย แต่ว่าถูหน้าข้อยบ่ได้ถูดอก เพราะว่าข้อยก็เอาสบู่อย่างอื่นมาถูหน้าหั้นนะ แต่อันนี้มีแต่เฮ็ดแบบอาบน้ำเฉยๆ อันนี้ข้อยใช้ซุมื้อเลยอันนี้ เป็นสบู่เหลวใช้ซุมื้อเลย เพราะว่า แต่ข้อยบ่มีขวดปั๊ม ข้อยก็เลยใช้เป็นขวด อ่า หยิ่นเอานะ หยิ่นเป็น มันสิเป็นพองๆแหน่นะ มันก็สิบ่เป็นน้ำ ไปเรามาลองล้างกันเลย เออ วันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ล้างแล้วเรียบร้อย นี่ อันนี้ อันนี้เบื้องข่อย อันนั้นล้างมันใช้สบู่เมื่อกี้นี้ อันนี้เบื้องบ่ได้ล้าง มันก็สิต่างกันเลย จางๆ เบื้องนี้สีขาวกว่าเบื้องข่อยล้าง เบื้องนี้เพราะว่าเขาบ่ได้ล้างเบื้อง มันก็สิต่างกันเลย คนละ คนละสีเลย อันนี้ได้ผลจริง โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจานำเด้อ ฝากเป็นกำลังใจของจานำเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สบายดี